และต่อจากนี้เราจะได้พบกับผู้เข้าแข่งขัน ห้า คนสุดท้าย ไปชมกันครับว่าพวกเขาจะรู้สึกอย่างไรบ้าง ที่ได้เห็นผู้เข้าแข่งขัน ห้า คนได้สร้างสรรค์ผลงานกันไปแล้ว
เครียด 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 อย่ากดดันกู อยากทำแล้ว
แซ่บแซ่บ แซ่บครับ สุดๆ สไตล์ผมนะครับแบบสไตล์น่ารักน่ารัก กิ๊กเคอะ <laughs>
เขาเล่นไปหมดละเขาเล่นอย่างบ่ได้ละ ผมจะเอาแบบโป๊ะเชะไปเลย แบบนิ่ม
อะไรกันนะบ้าชิบหาย
ความกดดันตกไปอยู่กับผู้เข้าแข่งขัน ห้า คนที่เหลือแล้วล่ะครับ ถึงเวลาของพวกเขาแล้ว เราไปลุ้นและติดตามชมกันต่อเลยครับ ต้นจตุพรแพงแซง
ต่อไป เป็นไอ้หนุ่มอีสาน ไอ้ต้น
ครับ
มึงจะเฮ็ดอันหยัง
เดี๋ยวอาจารย์กันลูกครับวันนี้
กูจะท่าเบิ่งพอมึงเนาะ <laughs> เหนือผสมอีสานด้วยเอาเอาไอ้ต้นลงมือลูกพ่อ <laughs> เอาไอ้อะไรของมันวะ เฮ้ยอย่าแก้ผ้าด้วย เอามันจะไปไหนวะเนี่ย มันจะไปอาบน้ำเหรอ เฮ้ยมันจะไปไหนวะ มันจะไปอาบน้ำเหรอ เจ้าสิไปไหน บักตนบักตน บักตน บักตนมันอีสานบ้านเราเหรอ อ่ะ อ่ะ โอ้ย อ่ะ อ่ะ โอ้ อ่ะอ่ะ ว้า โอ้ โอ้โห เล่นโอ้ยเอาเลยเอาไปว้าวว้าว ว้าว ว้า สุดยอด อาจารย์ไม่คิดเลยว่าจะเอาดินมาใช้ มึงเป็นลูกอีสานอีสานแต้เด้ออีสานแท้เด้อโอ้โหมันยิ่งใหญ่มาก แม่สุดยอดแล้วแถมตอนจบแม่สีลาดโอ้งามตัวมึงสวยตัวมึงสวยนี่คือ body paint ของจริง แม่สุดยอด สุดยอดไอ้กูให้คะแนนยังไงวะเนี่ยว้าย
ครับเออมันผมคิดว่ามันเป็นตัวผม ตอนนั้นคือความรู้สึกว่ากูมาจากอีสาน พื้นฐานชีวิตคือ ธรรมชาติสิ่งแวดล้อมแบบทุ่งนาเองแบบเองเสียนะตอนนั้นคิดกาที่ถอดหมดแล้วเกรงใจ เกรงใจแบบ ทุกคนเกรงใจท่านผู้ชม แล้วก็ไอตัวสีนี่ก็คือบอกถึง ความรู้สึก บอกถึงตัวผมในปัจจุบันที่ว่า มันแบบ คือเขาเข้ามาอยู่ในกรุงเทพอะ มันย่อมมี มีสิ่งแบบที่เข้ามาอยู่ในตัวเขา แต่ว่าจังใดพื้นฐานชีวิตของเขาอ่ะก็คือดินคือความเป็นธรรมชาติ
และนี่ก็คือความเป็นตัวตนของเขาที่ถ่ายทอดผ่านผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเลยล่ะครับ แป๋งกนิษฐบดีพงษ์สมุทร
ครับท่านผู้ชมรายการนี้ผมรอคอยผมรอคอย คือแป๋งซูโม่แป๋งโอ้โห สุดยอดแค่ body แค่ body มันผมก็ขนลุกขนชันแล้วไม่รู้มันจะเป็นยังไงต่อไปโอ้โหแค่ body มึงก็เหลือเลยแป๋งเอาไอ้ดีไว้ไอ้ กูไม่ผิดหวังเลยไม่ผิดหวังมึงเลยไอ้แป๊กโอ้โหไอ้เข้าโคกโอ้โหต้องถ่ายมึงเนี่ยตรงเนี้ยคือสวยที่สุด โอ้นี่คืองานศิลปะนี่คืองานศิลปะโอ้โห มันมันมันได้อารมณ์เว้ยสีกางเกงโอ้โหสร้างมาหมดเลย โอ้โหไอ้แป้งมึงสุดยอด
เป็นงานที่แบบว่าใช้ความรู้สึกความรู้สึกส่วนตัว ความเป็น ความเป็นตัวตนคือพยายามเค้นตรงนั้นออกมา แล้วรูปแบบของงานสไตล์ของงานมันจะเกิดระหว่างที่เราทำงาน คือใช้ตัวผมแสดงและใช้ตัวนี้เป็นตัวรองรับอารมณ์ ก็คือเนี่ยคืออารมณ์ พวกนี้เป็นอารมณ์ และตัวผมก็คือเนี่ยคืองาน
และนี่ก็คืออารมณ์และความรู้สึกที่เขาได้เค้นออกมาให้พวกเราได้อึ้งทึ่งไปกับเขาผ่านผลงานชิ้นนี้ครับ เบลวิทยาฐานกอง
แม่โอ้โหไอ้เบล ไอ้เบลแม่ไอ้หนุ่มเหนือเจียงไฮ้มานี่ก่อน เพราะมึงรู้สึกเครียดเหลือเกินนั่ง มึงนั่งลง เป็นกำลังใจให้กับมันหน่อยเดี๋ยวมันจะเป็นลมซะก่อน อ้าไอ้เบลมึงสู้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  อ่ะ แม่แต่ละคนมันทำดีมาเยอะเว้ยเฮ้ยสู้เอาไอ้เบลปล่อยตัวไปเลยเอาเอาลุยลุยลุย อ่ะ เอาวะ นี่ เออมึงเออ อ่า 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 แม่นึกว่าจะผิดหวังมึง กับใช้ได้ทีเดียวเอาแล้ววะชอบท่านี้ แหกแหกโอ้โหมันเว้ยสวยงามว้า
งานนี่ครับ เหมือนกับมันมีอย่างอยู่ในหัวแบบอยากระเบิดออกมาครับ มันกดดันแบบบอกบ่ถูกเลยครับนักนักขนาดนักเลยครับนักมากๆครับ มันรู้สึกว่ายังขาดอย่างสักอย่างครับ แต่ก็พอใจครับก็ขึ้นไปกำน้อยครับ
จากแรงกดดันที่ถาโถมเข้ามา ผลงานของเขาจึงออกมาในรูปแบบ เช่นนี้ครับ น้ำปาจรีสีลง
เอาละครับแม่มันหยดติ๋งติ๋งเอา ยายหญิงน้ำแม่สุภาพสตรีวันนี้เอาลูกอย่ากดดันลูกลุยลุยสู้เขาลูกสู้เขา อ้าวอ้าว เอาละครับท่านผู้ชมฮะไอ้น้ำมันสร้างงานศิลปะที่งดงาม ศิลปะนั้น บางที การแสดง ก็เป็นความงดงาม แต่ว่า ตัวงานศิลปะจริงๆนั้น ถ้ามันโดดเดี่ยวจริงๆมันสู้ไอ้น้ำไม่ได้เพราะไอ้น้ำสวยเพราะมันให้เวลากับการคิด มันให้เวลากับการทำมันให้เวลากับการใช้สีเหมือนมันทำวาดรูปแต่มันวาดด้วยมือของมัน มันมององค์ประกอบมันใช้เวลาในการคิดดังนั้นรูปเขียนอันนี้จึงเป็นรูปเขียนที่สวยงามนะครับดังนั้นคุณค่าของงานศิลปะนั้น ก็อยู่ที่ตัวศิลปินแต่ละคนในการที่จัดนำเสนอในรูปแบบของตัวเองผู้หญิงเขาก็ต้องอย่างนี้แหละครับ แต่ก็สวยงามเอาแจ๋วไอ้น้ำอ่า
ไม่เคยเลยหรือว่าตื่นเต้นมากกว่ามั้งคะแบบเราแปลกแปลกที่แปลกพิธีวิธีการอะไรอย่างเงี้ยค่ะวางแผนว่า อาจจะใช้สี มากหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำเป็นแบบเรียบๆตามสไตล์ตัวเอง
ถึงแม้ลีลาของเธอนั้นจะนิ่มนวลแต่ผลงานของเธอนั้นถือว่าไม่ธรรมดาเลยนะครับ